ไม้นี่จับไม้ เองต้องจับ grip คอนเองจับ eastern เดี๋ยวอะไรตีเดี๋ยวอะไรตีลูกสูงก็ตีพอ eastern นะไปตีลูกสูงบอลนี่ตีไม่ได้ อ่ะบอลละบอลยืนนี่ เองดูนะเวลาตีลูกสูงบอลทอมโยนบอลประมาณนี้เนี่ยถ้าเองจับ eastern เนี่ยเองตีลูกสูงบอลเองจะไปแบบนี้แต่ถ้าเองจับคอนดูนะบอลลูกสูงแบบเดิม ไม่ระวังดูบอลด้วยนะ เนี่ยเองจะบล็อกอยู่แค่นี้เนี่ยไม่ฟาดไม่เขาไม่ได้ฟาดนะเขาล็อกแล้วดันนะไม่เขาไม่ได้ไปตีบอลนี้นะเนี่ยให้บอลอยู่หน้าไม้ค่อยทำมาครับ เนี่ยให้บอลอยู่หน้าไม้แล้วค่อยดันออกไปเขาไม่ใช่ไปฟาดบอลนะ เท้าเธอไปดิเท้าซ้ายไปด้านนู้นครับ เอากีตาร์มาเปล่า
เวลาลำอ่ะเอาตัวเข้ามาด้วยให้มันชิน
กีตาร์มาเปล่า
แค่นี้เอง
เหรอ
ฉีกมาอีกฉีกอีกฉีกเขาท้ายไปอย่างนี้
บอลล็อกมาพร้อมมา
ลำเยอะๆลำเยอะๆ
เลย
พร้อม
เราอ่ะ
เก้าเก้า
เบาๆ
หน้าตัวหน้าตัวดูบอลด้วยพร้อมยกไม้ขึ้น
จ้ องที่ลูกบอลเลย
อ่ะ
จ้องเบาๆ
ล็อกไว้เฉยล็อกตั้งไม้ขึ้น
เออเออ
เฮ้ยเอาใหม่นี่เองจับเธออยู่นะบอกให้จับคอน เองต้องจับคอนแบบนี้เอาปล่อยมืออย่าแข็งดิวะจับนี้หลวมทั้งสามนิ้ว ขึ้นมาก้าวหันข้าง ยังนี่อีกหัน ก้าวย่อลงนี่ไม้ต้องมาตรงนั้นไม้ขอบไม้ล่างแล้วนี่ล็อกเราเนี่ยตรงนี้ล็อกแล้วเองก็ดันออกมาป้างบล็อกบอลแล้วค่อยดันพร้อมมา พร้อม ย่อ เปิดไม้ก้าวไป
มองลูกบอล
ขอบไม้
อย่าละสายตาจากบอล
หน้าไม้ให้ได้ดินิ่มหน้าไม้ให้ได้ดิหน้าไม้บอกไอ้นิ่ม หน้าไม้เปิดห้าไม่ใช่ไม้อย่างนี้ไม่ใช่ไม้ไม้เนี่ยเปิดแค่5 องศาก็ไล่กิ๊บไม่ถูก จับกิ๊บให้ถูกนี่ จับไม้ถูกนี่จับไม่ดิ จับแค่3 นิ้วก่อน จับ 3 นิ้วล่าง
ปล่อยยึดปล่อยยึดพี่โป้ปล่อย
ล็อกมาเหยียดดิ มาไม่จับ จับไม้เหยียดนิ้วตั้งนี่ไม้อยู่ฝั่งนี้ดู แล้วข้อเนี่ยเรา
ต่อคิวต่อคิว
ไปพับ เอามาไป เริ่มไป พอได้อย่าเอื้อมรอบอลต้นไม้ เริ่มแขนอยู่อย่างนี้แขนอยู่อย่างนี้แขนอยู่
ไปพร้อมกัน ขา
อย่าเอื้อมอย่าเอื้อมไม้อยู่หน้าตัวไม้ไม่มีเนื้อครับไปเดินเข้าหาบอล
ไปพร้อมกัน
พร้อมบล็อกดิบล็อกบอลอย่าเฉาะอย่าเฉาะบล็อกไป บล็อกแล้วดันดิบล็อกแล้วดันออกไปเอาตัวดันพร้อมมืออยู่นิ่งๆข้อมือไม่ไป เอาตัวดัน เอาไม้กันบอลให้ได้แล้วเอาตัวดันเอาเท้าหลังถีบเท้าหน้าจับไม้ถีบอีกแล้ว นี่อย่างนี้นี่ตั้งไม้ให้กันนี่ ตั้งไม้ถีบข้าง แล้วไปแบบ นี่ไม้อยู่อย่าง ครับ ไป อย่างนี้แหละช้าเดี๋ยวไปพร้อมกัน ไป นิ่มหันข้างดีไหลข้างนิ่มอย่าเอื้อมอย่าเอื้อมพร้อมใหม่พร้อมเร็ว
โอ้ย
พร้อมมาใหม่พร้อมใหม่อย่าเอื้อมพร้อม ฮึบอย่าเอื้อม ก้าวไปตัดตัววีเข้าไปตัดเข้าไปอย่าเอื้อม เอาไป ตามมองบอลย่อลงตั้งหัวไม้ขึ้นดิหัวไม้ตั้งขึ้นไอ้เนี่ยตั้งหัวไม้ขึ้นแบบนี้ พร้อม หัวไม้อย่าตกนะ พอได้ ก้าวเท้าซ้ายปิดไปพร้อมปิด
เอานะ
แค่
ของเอานะกลับมาท่าเดิมเลย
ไอ้ มันมีที่ไหนอย่างเงี้ย
พร้อมมาแล้วพร้อม
ปล่อย
พร้อม ช้า ตั้งหัวไม้ขึ้นดิ เน่มบอกยกหัวไม้ขึ้น เน่มหัวไม้ยกขึ้นมามือซ้ายกระดกหัวไม้ขึ้นดิหยุดก่อน มือซ้ายจับมือซ้ายจับหัวซ้ายเนี่ยจับมันยกขึ้นมาแบบนี้มือซ้ายอ่ะพร้อม ตั้งไว้ไป ขอบไม้นี่ไม่ใช่หน้าไม้เท้าซ้ายนี่เท้าซ้าย
ไอ้เจ้า
ก้าวเท้าซ้าย
เมื่อจะได้เตีย
ก้าวเท้าซ้ายเข้าไปพร้อมเร็ว
ล้านชาติต่อ
ก้าว ตั้งมือซ้ายยกขึ้นดิ ตีเสร็จแล้วพร้อมเนี่ยตั้งหัวมือบอกให้มือซ้ายยกไม้ขึ้นมามือซ้ายเองเนี่ยเป็นคนจับไม้มันตั้งขึ้นมาแบบนี้เพราะ
ห้ามทิ้ง
ตัวลูดแถวนี้ก่อนทีเล็กเอาน้ำลูดอ่ะที่เข้าไปลูดอ่ะ
โอ้
มาเล่นเซฟเหล่านี้เด็ก
พร้อมมา
โอ้ของบ้านเล็กนี้
ไป เท้าซ้ายไอ้เนม
พอ
รอบอลตลอดรอ
เท้าซ้าย
ไอ้
บอลตลอด
ไม่เงื้อไม้ไม้ไม่มีเงื้อ บอกไม้ไม่เงื้อยกไม้ขึ้นมือซ้ายไว้จับไม้ตั้งขึ้นมาดิไอ้เนมบอกมือซ้ายยกไม้ขึ้นมา ดันเข้าไป ก้าว ไปเอื้อมบอกว่าก้าวไปรอบอลแล้วผลักออกไปก้าวรอ ให้มันเข้าหาตัวก่อนยกไม้ขึ้นหัวไม้มันหล่นเนมบ่อยหัวไม้ตั้งนี่ ตั้งหัวไม้ เท้าซ้ายเท้าซ้ายไอ้เนมตั้งหัวไม้หัวไม้มันตก หัวไม้ตั้งตลอดพร้อม พร้อม ก้าวไปได้ก้าว ก้าวขาก้าวขาเล่นมาเล่นให้บอลตก พร้อม ไปข้างหลังนี่ตีบอลยาวๆมา โยนบอลยาวไปเลย4 4 3บอลติดโยนเลยยาวๆโยนมาพร้อมไหม พร้อมโยน มา เนี่ยหาโค้ชตี ใส่ถึงให้ถึงเลย เนี่ยพร้อมแค่นี้บล็อกกัน
มันดึงได้เป็นที่เบิร์ดเลย
เอามาเร็ว ส่งยาวเลย
เออ อุ้ยนี่ดึง
พร้อมมา
มันเป็นเก็บ
อย่าเพิ่งสวนอยู่ข้างหลังอย่าเพิ่งสวน เนี่ยพร้อมบอลวอลเล่สูงอยู่แบบนี้เนี่ยตั้งอย่างนี้เลย วอลเล่สูงตั้งขึ้นมาอย่างนี้พร้อมมา ทำไมตีคืนไม่ได้ตีคืนไม่ได้พร้อมมา เนี่ย เห็นไหมตีลึกๆเนี่ยดันเนี่ยบอลลึกๆโรยๆเนี่ยเขาตียาก เพราะไม่ได้สร้างจังหวะให้เขาตีบอลให้ลึกแล้วโรย เนี่ยปั้ง เฮ้ยถึงนี่ตีบอลนี่ถึงวันแรกตีถึง เอามา
ยืมวางนะ ขอยืมวางตรงนี้
ลุกขึ้นมาลุกมามาเก็บบอลเก็บบอลเร็วเดี๋ยวปล่อยบอลยาวให้ตีหน่อยเพราะมาเดี๋ยวเริ่มเซตเดี๋ยวเริ่มเซต เอาเก็บบอลกันเร็ว